อุ้ย ของใหญ่ โอ้ยเข้า อุ้ย คิวครับ อุ้ย ผิดคิว อุ้ย ผิดคิวครับ ปลากายไซส์ใหญ่เลยครับ โอ้ตายเลือด กินติดๆเลยครับ ปลากายเมื่อกี้ยังไม่เอาลงเลยตัวนี้กินละ อุ้ย ไซส์ใหญ่เลยครับนิล ไซส์สวยเลย ไซส์โลครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาหมายคลองพระอุดมครับ วันนี้ลงเบ็ดทั้งหมด6คันครับวันนี้ น้ำก็เริ่ม ไหลแรงแล้วครับ ตอนนี้ก็ 8:40 แล้วครับขับรถตะเวนหาหมาย วันนี้เพื่อนนักตกปลาไม่ค่อยมีครับ ขับตามริมคลองมาไม่รู้ว่าจะมีปลาหรือเปล่า มีน้านั่งอยู่ตรงนั้นครับอยู่ชุดหนึ่งน้ารถกระบะสีดำ ขึ้นไปตรงนั้นก็ไปโรงเรียนพระอุดมครับ หมายร่มรื่นครับเป็นหมาย ต้นไทรแล้วก็กอไผ่ มารอบที่แล้วผมนั่งอยู่ช่วง ต้นตาลแถวจะไปโรงเรียนพระอุดมครับ เดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันครับว่าวันนี้จะได้ปลาไซส์สวยหรือเปล่า หรือจะได้กินแห้วกลับบ้าน ตามลุ้นกันครับ สำหรับเหยื่อครับ เป็นเหยื่อลำโบมครับ วิธีทำเดี๋ยวผมลงไว้ในคลิปให้ครับ ใส่น้ำ ให้ เหนียวนิดนึงครับแต่อย่าเหนียวมาก <coughs> วิธีทำเดี๋ยวผมลงไว้ในคลิปให้ครับ สำหรับวิธี ทำลำโบมลำหมัก เข้าไปค้นหาในช่องได้ครับผมทำลงไว้ให้แล้ว สำหรับตะกร้อครับเหมือนเดิมตะกร้อ2 เซน เบ็ดจีนุ 0.8 ครับ เม็ดโฟมเล็กครับเม็ดโฟมอย่าใส่ใหญ่เกินไป ผมใช้เบ็ด2ตัวครับ ปั้น เหยื่อให้เท่ากับ ลูกไข่ไก่หรือลูกปิงปองครับ ช่วงแรกๆก็ใหญ่หน่อยครับ พอ ตีไปนานหน่อยก็ ลดปริมาณลงครับ ให้เหลือเท่ากับลูกปิงปอง เม็ดโฟมแปะครับ แปะไม่ต้องฝังไปลึกครับ แค่นี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ครับ สำหรับการผสมเหยื่อ ตัวนี้เป็น ขนมปังปั่นขาวครับผมใส่อยู่ประมาณครึ่งถุง สำหรับตัวนี้เป็นหัวอาหารปลากินพืช1กำมือ และก็หัวอาหารไก่เล็ก1กำมือหัวอาหารไก่เล็กจะมีเม็ดข้าวโพดครับ บดครับบดรวมกัน กากมะพร้าวครับ กากมะพร้าว2กำมือ ตัวนี้เป็น ลำบ่มครับ ลำบ่ม1 โล วิธีทำลำบ่มผมทำลงไว้ในคลิปครับเข้าไปค้นหาดูได้ สำหรับตัวนี้เป็น แยมโลครับแยมโล1ถุง ผสมกับ ปังมะฟิดครับปังมะฟิดผมใส่ครึ่งถุง ส่วนประกอบก็มีแค่นี้ครับ เดี๋ยวเรา คลุก ทุกอย่างให้เข้ากันครับ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็ ใส่ถุง พรุ่งนี้ก็ผสมน้ำที่หมายตกได้เลยครับ ตอนนี้ก็ลงเบ็ดครบ6คันแล้วครับ เดี๋ยวมาตามลุ้นกันครับว่า ลงเบ็ดชุดแรกจะได้ปลาอะไรบ้างตามลุ้นกันครับ เสียดายครับ ตัวแรกหลุดครับเอาใหม่ครับ โอ้ ตัวแรกก็หลุดแล้ว แต้มแรกเป็นตะโกกครับ ตะโกกไซแว้น ผ่านไป30 นาทีแล้วครับ ก็ได้ปลาตะโกกมาตัวหนึ่ง ไซส์เล็ก เมื่อกี้เดินไปแวะทักทายน้ารถกระบะดำครับ น้าบอกว่าเงียบๆน้าบอกเดี๋ยวนั่งสักแป๊บก็กลับ เดี๋ยวเราก็ นั่งไปเรื่อยๆครับ หมดเหยื่อก็ค่อยกลับวันนี้ทำเหยื่อมาไม่เยอะทำมาประมาณเกือบ2 โล เดี๋ยวเรามาตามลุ้นเรื่อยๆครับ ว่าจะกินแห้วหรือเปล่าปลานิลวันนี้ มีแต่ไซส์จิ๋วๆครับไซส์เล็กๆไซส์ใหญ่ยังไม่เจอเลย ว้าว ปลานิลแต้มแรกมาแล้วครับ ไซส์ปลาเค็มครับไซส์ทอด ตะโกกไซส์จิ๋วมาอีกแล้วครับไซส์ทอด ไซส์แผ่หลังครับไซส์พวกนี้ ไซส์ทอดมาอีกตัวแล้วครับ ผักตบกำลังลอยเลยครับช่วงนี้ อุ้ยของใหญ่ครับ อุ้ย ของใหญ่ โอ้ยเข้า อุ้ย คิวครับ โอ้ย ติดคิว เดี๋ยวออกมาให้ดูครับ อุ้ย ติดคิวครับ ปลากายไซส์ใหญ่เลยครับ โอ้โหเกือบเอาไม่ได้ เบ็ดจินุเบอร์8ครับ เอาอยู่ครับติดขอบปากพอดี โอ้ โอ้ย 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 ตัวนี้ยังไม่เอาลงเลยครับกินอีกแล้ว อุ้ยนินไซส์ใหญ่ โอ้ย ตายแล้วที่ตักติด โอ้ย โอ้ตายเลื่อน กินติดๆเลยครับ ปลากายเมื่อกี้ยังไม่เอาลงเลยตัวนี้กินละ อุ้ย ใสใหญ่เลยครับนิน ใสสวยเลย ใสโลครับ โอ้ อุ้ยตึงมือครับ อุ้ย อุ้ย โอ้เห็นตัวแล้วครับเมื่อกี้นี่หลุดเลย โอ้ เอาใหม่ครับ โอ้ยมาแล้วครับ โอ้ ใสทอดครับ เสียดายตัวเมื่อกี้ครับลอยเหนือน้ำขึ้นมาหลุดครับ ตอนนี้ก็ 10:30 แล้วครับ ก็ได้ปลานิลไซส์โลมาตัวหนึ่งนอกนั้นก็เป็นไซส์ทอดกรอบครับ ไซส์3 นิ้ว 4 นิ้วครับ แล้วก็ ปลากายผมว่าน่าจะ2 โลกว่าครับ อุ้ย ตะเพียนใสสวยเลยครับปลาตะเพียน ตอนนี้ก็ 11:10 น.แล้วครับ เริ่มเงียบๆแล้วครับ น้ำก็เหมือนจะไหลลงครับผักตบชวาก็เริ่มแตกตัว น้าด้านข้างก็กลับแล้วครับน้าบอก เงียบๆไม่รู้ย้ายหมายหรือกลับบ้านเลย เดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันต่อครับ ว่าช่วง บ่ายจะได้ไซส์สวยๆหรือเปล่า ปลากระมังมาแล้วครับ ปลากระมังแต้มแรกของวันนี้ครับ ไซส์ทอดกรอบครับ ช่วงบ่ายแดดร้อนจัดครับ เจอแต่ไซส์เล็กๆอย่างนี้ครับ ปลานิลเงียบเลยครับสงสัยมันร้อนจัด ก็เลยไม่ออก ได้เวลากลับแล้วครับ ช่วงบ่ายปลานิลไม่ได้เลยครับ อากาศมันร้อนจัด สงสัยไม่ออกจากหลุม วันนี้ก็ถือว่าได้เยอะพอสมควรครับ ได้ไซส์ big มาตัวหนึ่ง ฟิตคิวครับ หมายก็ถือว่าโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานวันนี้ครับ โอ้ปลานิลตายแล้วมั้งตัวใหญ่ โอ้ย เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเลยครับ อุ้ย ก็ถือว่าได้เยอะครับ โอ้ยปลากายตัวเบ้อเร่อเลยครับ นิลตัวใหญ่ครับ ก็ถือว่าโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ